นัยโพธิสวัสดีครับ FC ทุกท่าน เราจะมาดูนะว่าร้านพี่เอกนะฮะถมที่ไปถึงไหนแล้วนะท่านผู้ชม นะครับ เมื่อเช้าเราอยู่เนี่ยเมื่อเช้าถมที่ได้สองคันเองนะ FC เดี๋ยวเราจะไปดูนะ ล่าสุดนะถมที่ได้เท่าไหร่แล้ว ได้เยอะไหมโอ้ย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 โอ้โห โว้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  อือหือถมร้านเก่าเลยเหรอ สวยเฮ้ย
โอ้น่ารักจัง
อือหือ FC โอเคนะ FC เราก็มาถึงแล้วนะพี่น้อง
เรามาดูกันนะตอนนี้ดินก็ถมสำเร็จแล้ว
โห นะพื้นที่บ้านพี่เอกกว้างขวางมากเลยพี่น้อง เหมาะกับการทำร้านค้าใน FC
ครั้งแรกในชีวิตที่พี่เอก นี่สูงเท่าถนนนี่เลยนะทุกท่านเท่าถนนเลย เดี๋ยวผมยังไม่รู้นะว่า กี่รถ กี่คันรถ ปุ้ยปุ้ย
30 กว่าครับ
กี่คันรถเนี่ยฮะพี่ก็ว่า30นะ กะไว้ประมาณ30
ตรงนี้30
ฮะ
เฉพาะตรงนี้30
30
มีตรงไหนอีกอะ
อีก3-4รถก็คือตรงทางเขาซ่อมทางให้
30รถ
เขาซ่อมทาง
แถมให้30รถ
3-4รถ
3-4รถบ่ โอ้
3-4รถ
ตรงนี้30 เที่ยวนะครับ
30 เที่ยว
ประมาณ3-4 เที่ยวเนี่ยคือเขาซ่อมทางให้เนาะน่าจะแถมน่าจะอะไรไป
ทางด้วยซ่อมทางให้ด้วยนะทุกท่านทางเข้าบ้าน
เขาวิ่งอยู่ฝั่งนี้นะพี่ถนน
พี่ก็จะย้ายร้านนะครับมานี่เอาไหน
ใช่ใช่ครับผม นี่แหละประมาณเนี้ยจุดหน้าร้านก็จะอยู่ตรงบูบูยืนนี่แหละ
ประมาณ
นี้แหละ
อ๋อหน้าร้านอยู่ตรงนี้
ประมาณนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่
กว้าง
แล้วหลังคาก็ต้นมะม่วงนี่เลยก็เอาต้นมะม่วงเลยเราจะไม่มุงนะ
ตัดขาล่างหามเลยนะ
เก็บเลยนะ
หามมาเลย
นั่นขึ้นมาเลยเหรอ ง่ายดีนะ
ยอกยอกยอก
ได้ได้ไม่เป็นไร
ก็มาดูไปเที่ยว
เดี๋ยวดูข้างหลังทุกท่าน
สุดยอดสุดยอด
เป็นที่นา
ดีมาก
ที่นา
เนี่ยผมอยากให้เจ้าทำแบบเนี้ย สมมุติว่าได้แบบนี้แล้วใช่ไหม
ใช่แบบนั้นเลย
โอ้
ก็ตามนั้นแหละ
ฮะ
คุณไอเดียดีมากเลย
เหรอ
ใช่
ผมก็ขอบคุณนะที่บอกผมฮะ
คิดยังไง
ผมยังไม่ได้พูดเลย
เอาเลย
ฟังเขาก่อน
ผมไปเห็นนะต้องใช้งบประมาณสัก 4-5 แสนนี่แหละ
ทำบ่อปลา
ไม่ทำทางเดินเนี่ยทำทางเดินแล้วให้เดินเซลฟี่
ไม่เป็นไรพี่เอกบอกว่าป่าแถวนี้มีไม้เยอะ
ตัด
ถ้ามีไม้ไผ่มีอะไรอะพี่เอก
ยูคา มีสวนยูคาอยู่มีสวนยูคา
มี คน
ตอกเสา
ฮะ
มีเมียคนหนึ่งเอามา
หาแต่เนี่ยให้ข่อย
นี่พี่เอก
มากเลยตรงนี้
เขาทำอย่างนี้แล้วเขาทำเป็นศาลาอยู่ตรงเป็นซุ้มเป็นซุ้ม แล้วก็เป็นคล้ายๆบังกะโล
ผมก็อยากทำ
ทำ
บังกะโล
เออ
ผมก็อยากทำเหมือนนั้นแหละ
บังกะโล
เขาเอานั่งเอาตัวนั้นตั้งเลยเอาย้ายมาเลย
ย้ายมาเลยเพราะว่าจะดีดตัวนั้นมาเลย
สั่งของนี้ปุ๊บสั่งน้ำปั่นสั่งอะไรเดินไปปุ๊บไปนั่งกินตรงนั้น
อืม
เดินไปปุ๊บไปนั่งกินตรงนี้
อ๋อเหรอ
ข้างล่างก็โยนอาหารให้ปลานิดหน่อย
อืม
พอเราปวดฉี่
เพราะว่าตรงนี้นี่
แค่คิดก็สุดยอดแล้ว
มัน มันเหมาะนะ ถ้าคุณทำเนี่ย เชื่อไหมว่ามีคนมาใช้บริการ
อย่างน้อยพวกเรา
ต้องเดินไปนิดหน่อยก็ยังดีอ่ะ
สักเม็ดหนึ่งอะพี่เอกสักเม็ดหนึ่งนี่เม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวพี่จะมาทำศาลาเนาะไว้นั่งชมเนาะ
แล้วก็จัดอะไรที่แบบให้คนถ่ายรูปอ่ะ
หลังนึง
บอก
งั้นไม่จบหรอก
ให้เขาสักล้านหนึ่ง
หลังนึงทำ
หลังนึงบอกครับครับครับ
งั้นเขาไม่จบหรอก
ครับผมครับผม
โอ้โหสวยงาม
นี่สิ
ขอบคุณไอเดียแต่ว่า
เอ้า
อยากทำจริงแต่ว่า
แสงสุดยอดเลย
เราเข้าเรื่องดีกว่า
ครับผม
ถมที่หมดไปกี่บาท
เดี๋ยวนะ
ไปมาแถลง
คุณเธอจ๋าไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่วันนี้ มีอะไรไหม
ไม่ได้ถ่ายนะตอนนี้
เออมันจ่ายไปเท่าไหร่ล่ะ
ไปทั้งหมด6,900
6,900
1,900ถ้วนเลยบอก
จ้า
30เที่ยว
ทำไมไม่แถมให้เขาซักไปผลเหลือ100เดียว มันกระเทินนะ
นะพ่อทอนมาให้100
เหรอ
อ๋อถมที่หมดไป 6,900 บาทนะครับ FC
มันก็สูงเนอะ
ครับผมเพราะมันสูง
รู้สึกว่ามันจะมิดร้านเก่าเลย
เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยดินตัวนี้จะสูงกว่าถนนตัวนี้
สูงกว่าสูงกว่า
สมมติว่าทำร้านเสร็จจะรื้อไหมน่ะ
นี่ FC
รื้อสิ
ถ้าไม่รื้อมันบังเลยนะเนี่ย
รื้อสิ
เอออันนี้ไม่ตอนเนาะเอาไว้ทำหลังคาเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวผมจะ
เอาไว้ทำร่ม
อะไรเดี๋ยวไว้ทำร่ม
ไม่ต้องราคาไม่พุไงถ้ามันหล่นใส่ราคา
ไม่พี่เอกคือ ร้านจะไม่มีหลังคาเอาตัวนี้เลยทำอ่ะ
ใช่
ใช่ก็คือขึ้นโครงเอาไว้ก็คือเอาตัวนี้เลย
ย้ายหลังเก่ามานี่
แต่ละไอเดียที่ท่านผมปวดหัวนะพี่น้องสนุกสนานเอ้ายังไงก็เดี๋ยว ขอบคุณก่อน
ครับครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณเมีย
ผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านทำให้ผมมีวันนี้เนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอบคุณจริงๆครับผม
ครับผม
จากใจเลยครับผมขอบคุณมากครับผม
น้ำตาไหลอีกแล้ว
ยัง
จริง
ได้เหรอได้เหรอไหลทันเห็นนะผมไม่ทันเห็น
อย่างที่ผมพูดนะ FC
ดีใจดีใจครับ
บ้านของพี่เอกเนี่ยมันเหมาะอย่างที่ผมพูดนะ สมมุติอันนี้คือผมพูดเล่นๆนะ
ผมก็คิดอยู่
สมมุตินะทำเป็นคล้ายๆกับว่า ไอทางเดินอ่ะ
นางเป็นหม่องเป็นหม่องที่เจ้า
เจ้าเห็นไหมสวนบัวน่ะ
ผมดูตลอดเลย
เขาแบบเดินแล้วก็มีศาลา คือในอนาคตคุณสามารถแบบทำตรงนี้กลายเป็นที่พักที่อะไรได้นะ
ได้
ทำอาหารได้สั่งเนาะ
แล้วทีนี้พอเวลาเขาเปิดน้ำคลองคุณทำความสะอาดคลอง ให้แขกโดดน้ำเล่น
เด็ก
ไอ้ย่อ
ลูกของลูกค้าเนาะ
โดดน้ำคลองเล่น เหมือนมีสระว่ายน้ำอยู่ พร้อมเลย
ได้หมดได้หมดแหละ
ได้หมดได้หมดแหละถ้าเรามีตังค์
ค่อยค่อยไป
ค่อยไปนะครับ
ใช่ นะครับผม
อนาคตอาจจะเป็นแบบที่คุณว่าก็ได้ใครจะไปรู้
แล้วตรงนี้คุณก็เป็นร้าน
ทำไปเรื่อย
คุณเป็นร้าน สมมุติว่าลูกค้าสั่งอะไร คุณก็เอาไปเสิร์ฟคือทำมาร้านอาหารร้านอะไรด้วย อะไรประมาณเนี้ยนะ
แบบ
บรรยากาศไม่ได้นะ ถ้าเกิดร้านอาหารนี่
ช่วงนี้ยิ่งชอบก็ยิ่งชอบเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าร้านพี่เอกเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่
ใช่
อยู่ติดกับถนนใหญ่คุณสามารถ
100 เมตรเนาะได้เนาะจากถนนใหญ่
ครับผม
คุณก็ทำป้ายชี้เข้ามา รีสอร์ทนะ
ที่
ชื่อรีสอร์ทอะไรสบายรูรีสอร์ท
กัปตัน
อะไรนะ
<laughs>
ไปดูตู้
สบายรูรีสอร์ทชี้เข้ามา
สบายหรู
เออ สบายสบายหรู
รีสอร์ท
เออ
โอ้ยคุณก็พูด
เดี๋ยวก็นะเดี๋ยวจบงานนี้เราก็จะมา
ครับผม
เดี๋ยวจะว่ากัน
เอางานเราไปก่อน
เดี๋ยว
โอ้ยตรงนี้เอาไว้ผูกเปนอนนะ
ใช่ใช่ผมจะเอาโต๊ะหินอ่อนมาตั้งไง
เดี๋ยวนี้เรามีแผนอยู่ในแผนการของทีมยูทูบจิตอาสาเราเนี่ยทีนี้ว่าเดี๋ยววันไหนก็คอยตามดูต่อไปนะครับผม
ที่แล้วนะท่านถมดินเรียบร้อย
สุดยอดเลย
ครับก็ขอบคุณ
นี่นะ FC คุณหันมาหน่อยเดี๋ยวจะเอาหน้าปกสักหน่อย โอ้แจ๋วเลย เออโอเค นะร้านพี่เอกก็จะเปลี่ยนไปนะ หลังจากนี้นะ FC นะครับ เราก็จะเห็นโฉมร้านนะ ร้านใหม่ของพี่เอกเนาะตรงนี้พอดี โอเค มีวัสดุด้วยนะ FC
เพราะว่าเราจะ
ก็ฝากคลิปไว้ตรงนี้นะ ทุกท่านนะ สวัสดีครับ